สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ซูเซียวหยานหัวเราะขี้คักอันที่จริง เราทำได้ดีในระดับของเราอยู่แล้ว การแข่งขันครั้งนี้เริ่มลำเอียง สถาบันการศึกษาจะไม่ตำหนิเราหากเราแพ้ มีเพียงการประเมินเท่านั้นที่จะแตกต่างกัน เจ้าไม่ได้สังเกตว่าผู้อาวุโสไซและอาจารย์อู่ไม่ได้ปรากฏตัวเลยเหรอ ข้าคิดว่าพวกเขากำลังทำอย่างนั้นโดยเจตนาเพื่อทดสอบเรา กูเย่เหลือบมองไปที่เธอและพูดว่า เจ้ามีความเข้าใจที่ชัดเจนใช่ไหม แต่ทว่าเราจำเป็นต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ได้ชัยชนะ ซูเซียวหยาน มุ่ยริมฝีปากของเธอและตอบว่าแน่นอน ข้าแค่บอกว่าทุกคนเปลี่ยนไปเจิ้งหยูกลายเป็นคนเก็บตัวหลังจากที่เขาแพ้การแข่งขัน เขาได้รับการฝึกฝนทุกวันแม้จะได้รับบาดเจ็บ เขาแทบจะไม่พูดอันที่จริง เขาไม่ใช่คนพูดพร่อยอีกต่อไป ผู้นำก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน เขาสงบลงกว่าเดิม และทำให้ทุกคนสบายใจ แต่เจ้าไม่เป็นห่วงเขาเหรอ เขาเกือบจะเหมือนหุ่นยนต์ ข้าไม่คิดว่ามันดีต่อสุขภาพสำหรับเขา อูเย่ยิ้มจางๆพูดขึ้นว่า เจ้าประเมินเขาต่ำไปอูริน เป็นคนที่ตอบสนองได้สูงกว่าเสมอเมื่อเจอแรงกดดันมากขึ้น สิ่งนี้ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เขาไม่น่าจะได้รับผลกระทบมากเกินไป ซูเซียวหรานยักไหล่พูดขึ้นว่า แต่ทว่าข้าชอบผู้นำที่มีอารมณ์อ่อนไหวมากกว่า แต่ทว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ในขณะนี้ เจ้าควรจะช่วยเขามากกว่านี้ ตกลง กูเย่พยักหน้าเบาๆ ดีมากเรียบร้อยแล้วทุกคนไปทานข้าวกัน ถึงเวลาทานอาหารเย็นเมื่อถังโอเหรนช่วยเหลือหยวนเอินเย่ฮุย ในการประเมินคู่ต่อสู้ของเธอเสร็จแล้ว ผู้นำแล้วเจ้าล่ะ เจ้าจะไปทานข้าวกับพวกเราหรือไม่ ซูเซียวหยานอดไม่ได้ที่จะถาม เมื่อเธอเห็นถังโอเหรนหยิบเสื้อของเขา ไม่ วันนี้ข้าจะไม่ไปกับพวกเจ้า ข้าจะออกไปทำอะไรบางอย่าง พูดจบเขาก็เดินหน้าไป ซูเซียวหยานกระซิบกับกูเย่ว่า นี่เป็นเรื่องแปลก มีอะไรสำคัญไปกว่าการทานอาหารของเขาหรือไม่ ผู้นำเป็นอะไรไปไหม กูเย่ไม่ได้พูดอะไรแต่เดินตามหลังเขาอย่างเงียบๆ ขณะที่เขาเดินออกไป ถังหลินเรียกแท็กซี่วิญญาณเมื่อเขาอยู่นอกโรงแรม สำนักงานใหญ่ของสำนักถัง ถังหลินพูดกับแท็กซี่ ตกลง แท็กซี่ขับไปตามถนนอย่างไม่เป็นระเบียบ ท้องฟ้ามืดสนิทขณะที่ถนนสว่างไสว บรรดาผู้ที่ใช้เวลาทั้งวันไปกับการทำงานที่คึกคักในที่สุดก็มีเวลาให้ตัวเอง ถังเหรินเว้นระยะห่างเล็กน้อย ขณะที่มองออกไปนอกหน้าต่างรถแท็กซี่ เขาค่อนข้างชอบกับความรู้สึกนี้ เป็นความสุขที่ไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับความคิดในบางครั้ง อย่างน้อยตอนนี้เขาก็อยู่ในสภาพเช่นนี้ รถชะลอตัวลงเนื่องจากมีคนเดินถนน และยานพาหนะมากเกินไปบนท้องถนน พวกเขาสามารถทิ้งความเร่งรีบและความคึกคักไว้เบื้องหลัง รถเริ่มเร่งความเร็วขึ้น ถังเหรินก้มศีรษะลงเพื่อสวมหน้ากากนักรบสีขาว ขณะที่เขาหยิบเสื้อผ้าคลุมออกมาพร้อมๆกัน สำนักงานใหญ่ของสำนักถัง มีผู้คนหนาแน่นผิดปกติ ผู้คนเคลื่อนตัวไปตามกระแสน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดหน้าอาคาร ถังเหรินลงจากรถและคลุมผ้าคลุมไว้บนหลังของเขา เขาสวมเสื้อและเดินเข้าไปในอาคารอย่างรวดเร็ว ฝูงชนที่เข้าประตูมองมาทางเขาด้วยท่าทางอิจฉา แต่น่าชื่นชมเมื่อเห็นเครื่องแต่งกายของเขา ใครก็ตามที่คุ้นเคยกับสำนักถังจะเข้าใจว่าเครื่องแต่งกายของเขาหมายถึงอะไร สาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้เป็นแกนหลักของสำนักงานใหญ่ของสำนักถังนอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในสาขาที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสามสาขาชั้นใน และมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าสาขาพรหมยุทธ์แม้ว่าสาขาพรหมยุทธ์จะมีอันดับสูงที่สุดในบรรดาสามสาขาด้านใน แต่สมาชิกเกือบทั้งหมดของสาขาพรหมยุทธ์นั้นมีพื้นเพมาจากสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ นักสู้สีขาวแสดงถึงสถานะของมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับศิษย์เหล่านั้นจากลานด้านนอก ความอิจฉาของพวกเขาที่มีต่อชุดของถังเหรินไม่สามารถปกปิดได้ ไม่มีทางที่ใครจะเลื่อนอันดับขึ้นได้เพียงแค่ทำภารกิจให้สำเร็จในสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ มันสามารถกำหนดได้โดยสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้เท่านั้น ดังนั้นจึงไม่มีทางอื่นที่จะเข้าสู่สาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ได้ นอกจากการได้รับความโปรดปรานจากใครบางคนภายใน ในความเป็นจริง สาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้มีเกณฑ์ที่เข้มงวดอย่างยิ่ง ในการเลือกนักสู้ โดยการกรองจากพรสวรรค์ตามธรรมชาติของนักสู้ พลังและลักษณะทางศีลธรรมของนักสู้ โดยสิ่งเหล่านี้เท่านั้นที่จะตัดสินว่านักสู้มีโอกาสได้รับให้เข้าร่วมสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาหรือไม่ ถังเหรินค่อนข้างคุ้นเคยกับสำนักงานใหญ่สำนักถังของจักรวรรดิชิงหลัว หลังจากการเยือนครั้งก่อนของเขาอย่างน้อย มันก็ไม่เหมือนครั้งแรกที่เขาจำสถานที่ไม่ได้ หลังจากที่เขาเข้าไปแล้ว เขามาถึงสถานที่เพื่อแลกเปลี่ยนคะแนนภารกิจ ขนาดของสถานที่นี้ใหญ่กว่าสำนักงานใหญ่ของสำนักถังในเมืองซือไรเคอร์ คำและตัวเลขทุกประเภทปรากฏบนหน้าจอขนาดใหญ่ พร้อมสิ่งของมากมายสำหรับแลกเปลี่ยนบนจอแสดงผล สิ่งของเหล่านี้สามารถแบ่งออกเป็นหมวดหมู่กว้างๆได้ รวมถึงบันทึกการฝึกฝนที่หายาก อุปกรณ์จิตวิญญาณโลหะหายาก หุ่นจักรกลและอื่นๆอีกมากมาย ถังเหรินเริ่มค้นหาอย่างพิถีพิถัน และพบสถานที่เพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งของวิญญาณ เขาสามารถเลือกประมูลสินค้าในร้านประมูลได้ แต่ขั้นตอนการประมูลจะใช้เวลานานเกินไปยิ่งกว่านั้น ราคาของสิ่งของที่นั่นจริงๆแล้วแพงกว่าที่สำนักถัง ด้วยความยากลำบากเช่นนี้ เขารู้สึกว่าสำนักถังเป็นที่พึ่งได้มากที่สุด เขาคลิกที่ช่องค้นหาจากนั้น เขาก็เลือกช่องรายการวิญญาณ และป้อนคำหลัก เขาเลือกคำว่า หนึ่งหมื่น ปี การค้นหาเริ่มขึ้น และกระแสข้อมูลก็เริ่มเต้นเป็นจังหวะบนหน้าจอทันทีถังเหรินค้นหาอย่างจริงจัง มีข้อมูลมากมาย สำนักงานใหญ่ของสำนักถังของจักรวรรดิชิงหลัว สมควรได้รับชื่อเสียง มีสิ่งของวิญญาณหมื่นปีที่หลากหลาย เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเพิ่มคำค้นหาอื่น ก่อนจะค้นหาต่อไป เขาเลือกคำว่าผลแก้วมังกรหมื่นปีครั้งนี้ มีผลออกมาน้อยกว่ามาก ใช้เวลาไม่นานก่อนที่ผลการค้นหาทั้งหมด สิบเอ็ด รายการจะปรากฏขึ้น ผลการค้นหาอันแรกคือ แก้วมังกรอายุ หนึ่งหมื่นหกร้อย ปี อัตราแลกเปลี่ยน สองหมื่นหนึ่งพัน คะแนนสะสม ผลการค้นหาอันที่สองคือ แก้วมังกรอายุ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ปี อัตราแลกเปลี่ยน สองหมื่นสองพันสามร้อย คะแนนสะสม ผลการค้นหาสุดท้ายก็คือ แก้วมังกรอายุ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ปี อัตราแลกเปลี่ยน สามหมื่นสี่พัน คะแนนสะสม ถังเหรินกลืนน้ำลายเมื่ออ่านผลสุดท้าย นั่นเป็นสิ่งที่ดี นี่คือผลไม้เกล็ดมังกรที่มีอายุเกือบ หนึ่งแสน ปี เขาไม่ได้คาดหวังว่าสำนักงานใหญ่ของสำนักถังจะมีมัน น่าเสียดายที่มันแพงเกินไปอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่สามารถแลกมันได้ สายตาของเขากลับมาที่ผลลัพธ์แถวแรกอีกครั้ง เขารวบรวมคะแนนการสะสมของสำนักถังที่สะสมไว้ นอกเหนือจากรางวัลคะแนนสะสมที่เขาได้รับจากภารกิจของสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ก่อนหน้านี้ รบด้วยมือหยกลึกลับที่เขาแลกเปลี่ยนไปแล้ว เขาสามารถแลกเปลี่ยนผลเกล็ดมังกรหมื่นปีแรกด้วยคะแนนสะสมที่เหลือ นั่นคือมันเป็นการดีกว่าที่จะมีกำไรน้อยกว่าไม่มีเลย ถังหลินคลิกปุ่มเลือกจากนั้น เขาก็ใช้ตราสำนักถังเพื่อยืนยันตัวตนของเขา ก่อนที่จะจ่ายด้วยคะแนนสะสม สิ่งเดียวที่เขาทำได้ตอนนี้คือรอ สิ่งของวิญญาณอันดับหมื่นปีจะใช้เวลานานพอสมควรในการส่งมอบ เขาตัดสินใจว่าเขาควรหารากไพลินอายุ หนึ่งหมื่น ปีครั้งนี้ มีสามผลลัพธ์สำหรับการค้นหาสำหรับเขา ผลลัพธ์แรกคือ รากไพลิน หนึ่งหมื่น ปี อายุ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ปี อัตราแลกเปลี่ยน สี่หมื่นสามพันห้าร้อย คะแนนสะสม ผลลัพธ์ที่สองคือรากไพลิน หนึ่งหมื่น ปี อายุ สองหมื่นหกร้อย ปี อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งแสน คะแนนสะสม ผลลัพธ์ที่สามคือ รากไพลินหนึ่งหมื่นปี อายุ ห้าหมื่นสี่พัน ปี อัตราแลกเปลี่ยน สามแสนห้าหมื่น คะแนนสะสม นอกจากผลลัพธ์แรกแล้วราคาเหล่านี้ล้วนแต่มีราคาสูงเกินไป แม้แต่คะแนนการสะสม สี่หมื่น คะแนนสำหรับผลลัพธ์แรก ก็ยังเกินกว่าที่ถังเหรินจะสามารถจ่ายได้ในตอนนี้ รอยยิ้มแบบฝืนๆปรากฏบนใบหน้าของเขาหลังจากนั้น ผนึกที่หกของราชามังกรทอง ต้องการสิ่งของวิญญาณหมื่นปีสี่ประเภท ผลเกตมังกรหมื่นปีเป็นหนึ่งในนั้น รากไพลินหมื่นปีเช่นกัน แต่ทว่ามันค่อนข้างยากสำหรับเขาที่จะสะสมสิ่งของวิญญาณเหล่านี้ ตามความสามารถทางการเงินของเขาในตอนนี้ ถังเหรินคิดเกี่ยวกับมันจากนั้น เขาก็พบสมาชิกคนหนึ่งของทีมสำนักถัง ทักทาย ข้าอยากจะถามว่าข้าจะขายวัสดุล้ำค่าให้กับสำนักถังได้ที่ไหน พนักงานตอบด้วยความเคารพว่า นักสู้สีขาวผู้มีเกียรติของเรา โปรดไปที่ศูนย์ประเมินของเรา และแสดงรายการสิ่งของที่เจ้าต้องการจะขาย เจ้าหน้าที่จะทำการประเมิน และแจ้งขั้นตอนให้เจ้าทราบ พวกเขานำถังเหรินไปยังทิศทางของศูนย์ประเมินทันที ถังเหรินไม่ได้รีบร้อนที่จะไปที่นั่น เขารอให้ผลเกล็ดมังกรหมื่นปีถูกส่งมาจากนั้น เขาก็เก็บผลเกล็ดมังกรก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังศูนย์การประเมิน ศูนย์การประเมินเป็นห้องโถงที่กว้างขวางมาก ภายในรู้สึกเหมือนโกดังขนาดใหญ่ มีพนักงานจำนวนมากพลุกพล่านอยู่ในนั้น ความเหนือกว่าของนักสู้ถูกเปิดเผยในขณะนั้น นักสู้ได้รับความสำคัญในส่วนใดส่วนหนึ่งของสำนักถัง บังเอิญไม่มีนักสู้คนอื่นเข้าคิวอยู่ข้างหน้า มีพนักงานของสำนักถังเฉพาะที่นำถังเหรนไปที่ด้านหน้าทันทีที่เขาเข้าทางประตู พวกเขาตรวจสอบตรานักสู้ของเขาเพื่อยืนยันตัวตนของเขา ท่านนักสู้สีขาวให้ข้าช่วยอะไร พนักงานถามด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ถังเหรินลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นว่า ข้ามีจักรกลสีดำที่เสียหายซึ่งข้าต้องการขายให้กับสำนัก โปรดช่วยข้าประเมินว่าข้าสามารถแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนสะสมได้มากแค่ไหน หุ่นจักรกลสีดำงั้นเหรอ ด้วยความรู้สึกประหลาดใจถูกเปิดเผยในสายตาของเจ้าหน้าที่ มีคนขายสินค้าจำนวนมากในศูนย์การประเมิน และยังไม่มีคนทำการประเมิน แต่ไม่ค่อยมีใครขายหุ่นจักรกลอย่างน้อย เจ้าหน้าที่ก็ไม่เคยเห็นใครทำแบบนั้นมาก่อน หุ่นจักรกลสีดำเป็นหุ่นจักรกลระดับสูง ที่อยู่ต่ำกว่าหุ่นจักรกลขั้นเทพสีแดงเท่านั้น เป็นการยากที่จะวัดราคาได้ เนื่องจากแม้แต่วัสดุของมันก็มีราคาแพงมาก หากวิญญาจารย์หุ่นจักรกลสามารถผลิตหุ่นจักรกลสีดำของตัวเองได้ มันก็มีค่าพอๆกับชีวิตของเขา ถังเหรินพยักหน้าและพูดว่า ข้าขอได้ไหม แน่นอน ท่านสามารถทำได้ พนักงานได้สติของเขาแล้วในตอนนี้ เขาพูดอย่างเร่งรีบ โปรดตามข้ามาทางนี้ พนักงานนำถังเหรียญไปยังจุดที่กว้างขวาง ถังเหรียญยกมือขึ้น และปล่อยหุ่นจักรกลสีดำที่เขายึดมาจากกบฏโครงกระดูกสีเขียวจากวงแหวนเก็บของของเขา ในความเป็นจริงหุ่นจักรกลตัวนี้ไม่ถือว่าได้รับความเสียหายรุนแรงเกินไป มีเพียงหน้าอกเท่านั้นที่ถูกกรงเล็บมังกรทองแทง นอกจากนั้นระบบส่วนใหญ่ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ หากไม่ใช่เพราะสถานที่ในโรงแรมไม่เอื้ออำนวย ทางเหรียญก็พยายามที่จะฟื้นฟูมันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าหน้าที่ของศูนย์ประเมินสำนักทางมีความเป็นมืออาชีพมากในไม่ช้า พวกเขาก็เชิญช่างเครื่องมา สองสาม คน และเริ่มประเมินหุ่นจักรกลสีดำทั้งหมด ศิษย์ที่เหลือของสำนักถางที่เข้าคิวและรออยู่ต่างก็ตะลึงงัน พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนขายเครื่องหุ่นจักรกลสีดำด้วยซ้ำ นอกจากนี้หุ่นจักรกลสีดำยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก แม้ว่าหุ่นจักรกลระดับสูงทุกเครื่องจะปรับแต่งตามสถานการณ์ของบุคคล และไม่ได้สร้างให้เหมาะกับใครก็ตาม แต่หุ่นจักรกลรูปแบบมนุษย์ประเภทนี้ยังคงมีความเหมือนกันอยู่หนึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเล็กน้อยสำหรับการใช้งานของเขาเอง และง่ายกว่าการผลิตหุ่นจักรกลใหม่เอี่ยมหลายเท่า นี่เป็นของดีที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยราคา แต่มีใครบางคนขายมัน พนักงานอาวุโสเดินไปต่อหน้าทางเหรินและพูดขึ้นว่า เจ้าต้องการขายหุ่นจักรกลสีดำนี้ให้สำนักจริงหรือ ทางเหรินฝืนยิ้มและพูดขึ้นว่าใช่ ข้าขาดคะแนนสะสมไม่อย่างนั้น ข้าก็ไม่อยากขายมันเช่นกัน ผู้อาวุโสพยักหน้าพูดขึ้นว่านี่น่าเสียดาย คุณภาพของหุ่นจักรกลนั้นน่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง มันยังได้รับการเก็บรักษาไว้ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ มีเครื่องหมายกบฏโครงกระดูกสีเขียวติดอยู่ดังนั้น น่าจะเป็นถ้วยรางวัลสงครามสำหรับเจ้า มันน่าประทับใจจริงๆ ถังเหรียญตอบว่า ข้าไม่คู่ควรกับคำชมเช่นนี้ แค่บังเอิญเท่านั้น ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าหุ่นจักรกลนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ ผู้อาวุโสกล่าวว่าโดยทั่วไปแล้วหุ่นจักรกลสีดำมีค่าอย่างน้อย สามแสนคะแนนการสะสม หุ่นจักรกลร่างมนุษย์มีค่ามากกว่าอีกเล็กน้อย แต่ทว่าหุ่นจักรกลของเจ้าได้รับความเสียหายตั้งแต่แรกในทางกลับกัน มันเป็นของกบฏโครงกระดูกสีเขียวดังนั้น จึงติดตั้งระบบทำลายตัวเอง การปรับเปลี่ยนหรือลบระบบจะลำบากอย่างยิ่ง ค่าใช้จ่ายในการทำเช่นนั้นก็สูงและอันตรายเช่นกัน ในขณะเดียวกัน เจ้าทราบด้วยว่าสินค้าที่ขายให้ศูนย์การประเมินจะถูกคำนวณในราคาที่ลดลงดังนั้น เราสามารถให้คะแนนสะสมได้เพียงแสนคะแนนสำหรับหุ่นจักรกลสีดำเท่านั้น เจ้าจะได้รับเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเอกลักษณ์ของนักสู้สีขาวของเจ้าดังนั้น เจ้าจะได้รับคะแนน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คะแนน นี่คือราคาสูงสุดที่เราสามารถให้เจ้าได้ ถังเหรินรู้สึกเจ็บปวดเมื่อได้ยินแบบนั้น หากเขามีทางเลือกเขาคงไม่ต้องการขายหุ่นจักรกลสีดำนี้ แต่ทว่าตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เนื่องจากเขาต้องเตรียมการบางอย่างล่วงหน้า แน่นอนว่าหุ่นจักรกลนี้มีไว้สำหรับการต่อสู้ระยะประชิด แต่ไม่ได้ติดตั้งอาวุธถ้าเจ้าสามารถหาอาวุธได้ เราจะเพิ่มคะแนนสะสมให้เจ้าอีก สองหมื่น คะแนน ถังเหรินส่ายหัวพูดขึ้นว่าไม่จำเป็น เราจะตกลงกับราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คะแนนสะสม ตามที่ท่านกล่าวไว้ ถังเหรินไม่เคยยอมแพ้อาวุธ มันยังคงมีประโยชน์สำหรับเขา การทำธุรกรรมค่อนข้างง่ายในไม่ช้า การเพิ่มคะแนนสะสม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คะแนนก็อยู่ในบัตรของสำนักถัง นี่เป็นคะแนนสะสมที่ใหญ่ที่สุดที่เขาสะสมตั้งแต่เข้าร่วมสำนักถัง ด้วยคะแนนสะสมในมือ เขากลับไปที่ศูนย์การแลกเปลี่ยน เขาซื้อสิ่งของอายุ หนึ่งหมื่น ปีที่ถูกที่สุดโดยไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย จากนั้นเขาก็ค้นหาต่อไปและใช้คะแนนสะสมมากกว่า ห้าหมื่น คะแนน เพื่อแลกกับสิ่งของวิญญาณหมื่นปีอีกประเภทหนึ่ง เขายังขาดหนึ่งรายการ มันคือขวดเลือดสัตว์วิญญาณประเภทมังกรหมื่นปี ปัจจุบันคะแนนสะสมที่เหลือของถังเหรินเหลือไม่ถึง สองหมื่น เขารู้สึกโชคดีเล็กน้อยดังนั้นเขาจึงหวังว่าเลือดของสัตว์วิญญาณประเภทมังกรอายุหมื่นปีจะไม่แพงเกินไป ผลการค้นหาครั้งแรกปรากฏขึ้นเลือดมังกรอายุ หนึ่งหมื่นหกร้อย ปี อัตราแลกเปลี่ยน สี่หมื่นแปดพัน คะแนนสะสม การแสดงออกบนใบหน้าของถังเหรินแข็งทื่อ เขามีคะแนนสะสมไม่ถึง สองหมื่น คะแนน แม้ว่าเขาจะมีของมีค่าติดตัวอยู่บ้าง แต่ของเหล่านั้นไม่ได้มีไว้ขาย โลหะหลอมวิญญาณส่วนใหญ่ที่เขาหลอม เขาได้มอบให้กับสหายของเขาที่เหลือมีคุณภาพต่ำกว่า แม้ว่าเขาจะยังสามารถแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนสมทบได้ แต่ก็ไม่เพียงพอต่อการขาดแคลน โชคดีที่เขายังพอมีเวลา เขาสามารถรับงานช่างตีเหล็กเพื่อสะสมคะแนนได้ ในระดับของการหลอมวิญญาณ ชิ้นส่วนของโลหะหลอมวิญญาณทุกชิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่ทำมาจากโลหะผสมวิญญาณนั้นมีค่า คะแนนการสะสมค่อนข้างมาก ถังเหรินเก็บสิ่งของวิญญาณสามชิ้นที่เขาแลกเปลี่ยนจากนั้น เขาก็รับภารกิจอีก สองสาม ภารกิจก่อนจะขึ้นแท็กซี่วิญญาณ เพื่อกลับไปที่โรงแรม ถังเหรินรู้สึกแย่ ที่ต้องแลกกับคะแนนสะสมที่ได้มาอย่างยากลำบากดังนั้น เขาจึงรู้สึกเจ็บปวดและไม่สบายในใจขณะเดินทางกลับ คนขี้เหนียวอย่างเขาไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดจากการสูญเสียเงินได้ หุ่นจักรกลสีดำของข้า ถังเหรินกำลังถอนหายใจ ถ้าเขามีเวลาเพียงพอที่จะแยกชิ้นส่วนโลหะล้ำค่า และแกนหลักก็มีค่ามากกว่าคะแนนสะสมที่เขาได้รับจากมัน แต่ทว่าเขาเปลี่ยนใจเมื่อพบว่าหุ่นจักรกลสีดำเป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำลายตัวเองได้ เมื่ออุปกรณ์ถูกกระตุ้นมีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกทำลาย เขารู้สึกดีขึ้นมากเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ นั่นไม่ถูกต้อง เสียงที่คุ้นเคยดังก้องอยู่ในจิตใจของถังหลินในขณะนี้ ผู้อาวุโสถังงั้นเหรอ ถังหลินหลับตาลงและเขาสามารถมองเห็นผู้อาวุโสถังในโลกฝ่ายจิตวิญญาณของเขา เขาสามารถบอกได้ว่าผู้อาวุโสถังหมายถึงธุรกิจ เพราะเขาสัมผัสได้ถึงความจริงจังในเสียงจิตวิญญาณของเขาอูรินข้าสัมผัสได้ถึงความกระตือรือร้นของเจ้า แต่ทว่านั่นไม่ถูกต้อง ผนึกราชามังกรทองนั้นไม่ควรละเลย เป็นเรื่องดีที่เจ้าสามารถผ่านการทดสอบของผนึกที่ห้าได้ โดยขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของร่างกาย แต่ทว่าเจ้าไม่ควรแสวงหาความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ด้วยการพยายามฝ่าฟันอุปสรรคในทันที อาจทำให้เจ้าเสียชีวิตได้ ผู้อาวุโสถังพูดด้วยน้ำเสียงแข็งขรึม ถังหลินเงียบเห็นได้ชัดว่าผู้อาวุโสถังรู้เรื่องนี้ แต่ข้ากลัวว่าจะไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ โดยไม่ผ่านเรื่องนี้ ผู้อาวุโสถัง ข้าได้รับการฝึกฝนด้วยวิธีการฝึกฝนของสำนักกายา ร่างกายของข้าแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมาก ข้าน่าจะสามารถทนต่อกระบวนการทะลุทะลวง ไปสู่ผนึกที่หกได้ดูสิว่าข้าผ่อนคลายแค่ไหนเมื่อบรรลุถึงผนึกที่ห้า ถังหลินพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้สบายใจ นั่นไม่ใช่วิธีการทำงานประการแรก ผนึกของราชามังกรทองทุกดวง ที่นำมาซึ่งการยกระดับแก่นแท้ของราชามังกรทอง จะทำให้เกิดความเครียดมหาศาลต่อร่างกายของเจ้า แม้ว่ามันจะสามารถนำพลังมาให้เจ้า แต่มันก็คุกคามชีวิตเจ้าพร้อมๆกัน และนำเจ้าเข้าใกล้ความตายอีกก้าวหนึ่ง เจ้าจะต้องมีการสะสมและพลังที่มากขึ้น ข้าต้องบอกเจ้าว่า หลังจากที่เจ้าบรรลุความก้าวหน้าของเก้าชั้นแรก เก้าชั้นหลังจะเป็นการเดินทางสู่นรก เจ้าควรยืดเวลาให้นานขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเก้าชั้นแรกให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้เพื่อที่เจ้าจะได้เตรียมตัวได้ดีขึ้น เจ้าจะย้อนกลับกระบวนการและเร่งทะลุผนึกของเจ้าได้อย่างไร สิ่งนี้จะนำมาซึ่งความหายนะอย่างแน่นอน ทางเหรนตกตะลึงคู่หนึ่งพูดขึ้นว่า ท่านกำลังบอกว่ามันจะยิ่งยากขึ้นไปอีก ที่จะบรรลุการพัฒนาหลังจากก้าวผนึกแรก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ